สวัสดีครับ ผมนายวัฒนะแถมวัฒนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนพะงาดรัฐราชวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า โรงเรียนบ้านดอนพะงาดรัฐราชวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เป็นเลิศ โดยใช้นวัตกรรมที่มีชื่อว่าพะงาดโมเดล สาเหตุของการใช้นวัตกรรมตัวนี้ในการพัฒนาสถานศึกษานั้น เนื่องจากโรงเรียนบ้านดอนพะงาดรัฐราชวิทยา จากการประเมินของสำนักงานรับรองมาตรฐานและคุณภาพการศึกษา สมศ รอบสามที่ผ่านมา ได้เสนอแนะให้กับโรงเรียนบ้านดอนพะงาดรัฐราชวิทยาว่าโรงเรียนบ้านดอนพะงาดนั้นขาดการบริหารจัดการที่ดีหรือ Good Practice ที่เป็นเลิศในการบริหารจัดการสถานศึกษา และองค์ประกอบในหลายด้าน เช่น องค์ประกอบเกี่ยวกับปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานการศึกษา โดยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านดอนพะงาดรัฐราชวิทยานั้น กล่าวไว้ว่า โรงเรียนบ้านดอนพะงาดรัฐราชวิทยา เป็นโรงเรียนให้การศึกษาเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีคุณธรรม รู้ใช้เทคโนโลยี ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วัตถุประสงค์สำคัญในการที่จะพัฒนาสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดอนพะงาดแห่งนี้ก็คือ เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาที่เป็นเลิศ โดยใช้พะงาดโมเดล สอง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับคุณภาพของผู้บริหาร ครู นักเรียน และสถานศึกษาให้เป็นที่ยอมรับ และประการสำคัญเพื่อเผยแพร่ผลงานตลอดจนคุณภาพมาตรฐานที่เรากำหนดไว้สู่สาธารณชน
วิธีดำเนินการผงาดโมเดลมีกระบวนการพัฒนาอย่างเป็นระบบทั้งหมด หก ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นการระดมผู้มีส่วนร่วม ขั้นที่ สอง ขั้นการตั้งเป้าหมาย ขั้นที่ สาม ขั้นการสร้างเครือข่าย ขั้นที่ สี่ ขั้นการปฏิบัติที่ดี ขั้นที่ ห้า ขั้นการประเมินผล และขั้นที่ หก ขั้นการพัฒนาสู่ความยั่งยืน จากการพัฒนาโดยใช้ผงาดโมเดลในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านดอนพะงาดรัฐราชวิทยา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่ระดับกลุ่มโรงเรียน เขตพื้นที่ ภูมิภาค จนถึงระดับชาติ ดังมีผลงานดังต่อไปนี้
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ในส่วนข้อเสนอแนะ ในการใช้รูปแบบการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ พะงาดโมเดล หนึ่ง ต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ ต้องส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีความสุข ตามมาตรฐานการศึกษา สอง ต้องใช้สื่อ เทคโนโลยี มาให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน และ สาม ควรกำกับติดตามประเมินผลการใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เป็นเลิศ พะงาดโมเดลอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ การเผยแพร่ สู่สาธารณชน ของโรงเรียนบ้านดอนพะงาดรัฐราชวิทยา ได้นำข้อมูลในการพัฒนาสถานศึกษาอัปโหลดลง สารสนเทศ ได้แก่ Facebook ไลน์ Messenger เว็บเพจ เว็บไซต์ YouTube โดยทุกท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดหรือเข้าไปเยี่ยมชมนะครับเพจของโรงเรียนบ้านดอนพะงาดตลอดจน YouTube ที่อัปโหลดลงใน สารระบบประมาณเกือบสิบรายการ เพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชน